คุณครูนะครับ ถ้าไม่ใช้เรียกคำว่าครู เราจะเรียกตัวเองว่าอะไรดี ไม่ต้องไปมองคนอื่นครับ เราผมถามแต่ละคนเนี่ยแหละ เราไม่ต้องไปมองไปไปลอกคำตอบกัน นักเรียนอ่ะตอบได้ไหม ผู้ช่วยมิสซา ถ้าไม่เรียกตัวเองว่านักเรียนจะจะเรียกตัวเองอะไรสักคำหนึ่งอ่ะ นึกออกไหม อ่ะเดี๋ยวลองนึกนะ เดี๋ยวไปถามต่อเวลาที่อยู่ใน อบรมหลังจากมิสซาแล้ว สิ่งหนึ่งจริงๆนะ เวลาที่ไปที่ไหนก็แล้วแต่ ก็ชอบดูคนที่ ยิ้ม เพราะทุกวันนี้เราจะเห็นนะ คนเนี่ย บางทีไม่ค่อยยิ้ม แล้วเราก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ชีวิตทำไมทุกวันเนี้ยคนมันถึงไม่ยิ้ม เมื่อก่อนเราก็เรียกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองยิ้ม ดังนั้นถ้าเกิดเรามองดูในชีวิตของพวกเราเองแต่ละคนเวลาที่ เราเริ่มต้นขึ้นมานะ มันมีนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งของประเทศไทยก็เป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียง เวลาที่เขาจบแต่ละวันเขาจะพูดคำว่า วันเนี้ยเขาได้ทำดีที่สุด แต่ก่อนเริ่มต้นนั้นเขาก็มีความตั้งใจที่จะทำดีที่สุดเช่นเดียวกัน และเวลาที่ เราเองเป็นคริสตชน สิ่งหนึ่งที่เราต้องมอง ก็คือเป็นผู้ที่เชื่อ คนที่เชื่อมีชีวิต และคนที่เชื่อจะได้เก็บเกี่ยว สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย อย่างที่เริ่มต้นที่บอกว่าพระเจ้ารักเรา และก็ประทานพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับเรา ในช่วงนี้เรายังอยู่ในเทศกาลปัสกา พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพ และเมื่อพระองค์ทรง มาอยู่กับเรา พระองค์ก็รับเรา และก็มาช่วยเราให้รอดพ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พระองค์ช่วยให้เราเป็นอิสระจากความไม่ดีต่างๆ และเมื่ออยู่ในพระเจ้าเราไม่มีวันล้มเหลว เพราะว่าในชีวิตจริงๆของเรา ถ้าเกิดใครมองเห็น ไม่มีใครที่เอาชนะพระเจ้าได้ ไม่ว่าจะในพระคัมภีร์หรือในอะไรก็แล้วแต่ ในพระเจ้าเราไม่มีวันล้มเหลว เราไม่มีวันพลาด และเมื่อดำเนินชีวิตด้วยความวางใจ คนยิ่งเชื่อยิ่งเห็นอัศจรรย์ที่พระเจ้าเองประทานให้ และพระองค์ก็ประทานให้ในเวลาของพระองค์ อย่างที่พระวรสารวันนี้ก็ยังบอก พระเยซูเจ้าสัญญาอย่างนั้นจริงๆ พระเยซูเจ้าสัญญาว่า เมื่อท่านภาวนา ขอสิ่งใด จงเชื่อว่าจะได้รับ เมื่อท่านภาคเพียรภาวนา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พระเจ้าเนี่ยเวลาที่พระองค์ ให้เรา เป็นคริสตชน พระองค์ปรารถนาให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และก็มีความชื่นชมยินดี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ต้องกระวนกระวาย ไม่ต้องกลัว ถ้าเราจำได้เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าเรียกใครมาติดตามพระองค์ในแต่ละครั้ง พระองค์พูดสั้นๆว่าอย่ากลัว สิ่งที่เราจะเห็นในชีวิตของพวกเราเองแต่ละคนก็คือ ในการดำเนินชีวิตเมื่อเราเองเป็นลูกพระเราก็จะรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นในแต่ละวัน นอกจากเราจะทำหน้าที่เป็นครูเป็นนักเรียนเป็นอะไรก็แล้วแต่ ความเป็นคริสตชน เราต้องตอบให้ได้ว่าเราเป็นลูกพระ เมื่อมีพระที่ไหนมีพระที่นั่นมีพระพร มีคนหลายๆคนที่เจอเหตุการณ์ต่างๆมาในชีวิต แต่น่าเสียดายนะ ถ้าย้อนในชีวิตของพวกเรา เราเคยเจออัศจรรย์ ในชีวิตของพวกเรา แต่เวลาที่มันผ่านไป บางทีเราลืม จริงๆเรื่องไหนที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา เราต้องจดจำเรื่องนั้นและเอามาใช้ในชีวิต ประสบการณ์โดยส่วนตัวมีครั้งหนึ่ง ขณะที่ มีโอกาสได้ไป เรียน เมื่อไปเรียน มันเป็นเรื่องที่ไม่รู้จะใช้คำอะไรมาอธิบายนะ เนื่องจากเป็นคนยุคนั้นก็มันมีคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาแหละ แล้วก็มีคนก็เอาให้ โดยส่วนตัวก็ชอบที่ไปบอกเออมีโปรแกรมนั้น มีโปรแกรมนี้ก็มาลองมาใส่ และส่วนมากมันเป็นโปรแกรมแบบ beta เนาะ มันยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะนั้นเมื่อใส่ไปแล้วเออไม่ดี ลบทิ้ง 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 ลบไปลบมาปรากฏว่า วิทยานิพนธ์ทั้งหมดที่อยู่ในนั้นน่ะ มันอยู่ในเครื่อง เปิดคอมพิวเตอร์ไม่ได้ กำลังจะจบนะ เรียนมาสองปี กำลังจะจบ กำลังจะพบความสำเร็จ วิทยานิพนธ์ทั้งหมดอยู่ในนั้น ไม่รู้นะ ถ้า ใครที่นั่งอยู่ในห้องนี้เป็น คนที่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าอาจจะเป็นครูคอมพิวเตอร์โดยตรง อาจจะบอกว่า โอ้ย ไม่ยากหรอก มันก็ ทำอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวมันทำได้เอง ขณะนั้นมีคุณพ่อที่เป็นรุ่นพี่อยู่ต่างสังฆมณฑล เขาช่วย เนื่องจากเวลาที่ไปเรียนมีโอกาสเจอ มีเพื่อนต่างชาติมีอะไรก็แล้วแต่ เริ่มแรกจากคุณพ่อที่เป็นคนไทยต่างวิสาเข้ามาช่วย นั่งงมอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง มาหลายรอบหลายครั้ง ไปตามมาหมดเลย ใครที่ว่าเก่งๆตามมาหมด ทำไม่ได้ เวลาไป install ใหม่ เพื่อจะให้ออฟฟิศมันทำงาน install นี่ไป วิ่งไปด้วยความดีใจ วิ่งเร็วเร็วมาก พอไปถึง เก้าสิบเก้า มันก็คาอยู่ตรงนั้น คอมพิวเตอร์ทำไม่ได้ หมดสิทธิ์เลย อีกไม่กี่อาทิตย์ สิ่งที่มันเกิดขึ้น รู้ไหมว่ามันหมดหนทางจริงๆ ทำอะไร พ่อเอามือแตะที่คอมพิวเตอร์สวดวันทามารี คอมพิวเตอร์มันรันไปจนทั้งร้อย ส่งงานจบ เชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวสำหรับถ้าเล่ามาในชีวิตของเราแต่ละคนเรามีอัศจรรย์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่น่าเสียดายเราไม่จดจำอัศจรรย์ตรงนั้นที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา แล้วเราก็ปล่อยมันผ่านไป ยังมีอีกเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ คนที่พบอัศจรรย์ ยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตของพวกเรา คนที่เจออัศจรรย์ในชีวิตโดยเฉพาะยิ่งเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย คนเราเก่งขนาดไหน ก็ต้องมีวันล้ม แต่น่าเสียดายในชีวิตของพวกเราเอง เราดำเนินชีวิตและเราก็ใช้ความวางใจในตัวเอง และเราก็ใช้กำลังใช้เฉพาะเรี่ยวแรงของเรา สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็น เราอย่าลืมว่าเราแต่ละคนเป็นของประทานจากพระเจ้า เมื่อเป็นของประทานเนี่ยพระเจ้าไม่เคยประทานอะไรที่ไม่ดีสำหรับชีวิตของพวกเรา พระองค์ให้ประทานสิ่งที่ดีที่สุด และเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่ในชีวิตของพวกเราเองก็คือต้องมีความคิดตระหนัก ถ้าใช้คำสั้นๆง่ายๆ ความสำนึกในชีวิตของพวกเราเองแต่ละคน คนไปหาพระไม่เคยผิดหวัง คนยิ่งเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเชื่อ ยิ่งมีความหวังและมีกำลังใจ พระเยซูเจ้าพร้อมที่จะช่วยคนทุกข์ คนที่พบทุกข์หรือมีความผิดหวัง ทำสิ่งต่างๆโดยพระเมตตา มีนักดนตรีคนหนึ่ง ใครก็บอกว่าชีวิตไม่ได้เรื่อง เป็นนักดนตรีชาวต่างประเทศ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มีแต่คนว่า คนว่า ไอ้คนแบบนี้มีปัญหา ไอ้นักดนตรีคนนั้นตอบทันทีบอกว่า ผมไม่มีปัญหากับพระเยซู ในชีวิตจริงๆ ถ้าเราสังเกตดูจริงๆ ถ้าไม่มีปัญหากับพระ อยู่กับพระ และเราจะเห็นว่าในพระเป็นเจ้ามีพระพร มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเป็นเจ้าเองพร้อมจะให้กับชีวิตของพวกเรา ถ้าเรามองดูจริงๆ ก็คือความรอดเริ่มมาจากจุดเล็กๆ เหมือนกับที่เรามาฟื้นฟูจิตใจในวันนี้ จะเป็นบุญสำหรับคนหลายๆคน ถ้าใช้เวลาณช่วงเวลานี้ได้กลับมาทบทวนชีวิตของตัวเอง บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระเป็นเจ้าเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้อย่างดี ถามพวกเด็กๆ เราอยู่ในครอบครัวที่ดีหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมาก ก็เป็นครอบครัวที่ดี ต่อให้เราเองอาจจะถูก อยู่กับผู้ปกครองที่อาจจะไม่ใช่พ่อแม่ อยู่กับปู่ย่าตายายอยู่กับใครก็แล้วแต่ แต่เชื่อว่า เขาแต่ละคนท่านแต่ละท่านนั้นก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของพวกนักเรียนแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับคุณครูก็คงไม่ได้ต่างกัน ดีไม่ดีเขาบอกว่าอยู่ที่ทัศนคติ เราจึงไม่ต้องแปลกใจเวลาที่พ่อบัวทองเอา เรื่องนั้นเรื่องนี้มาฉายให้เราฟังหรือพูดเรื่องต่างๆให้เราฟัง เราจึงจะเห็น คนหลายๆคนที่เป็นคนพิการแต่สอนคนดี เนื่องจากอยู่ชัยภูมิอยู่ใกล้ๆท่ามะไฟหวาน มีพระภิกษุรูปหนึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญ พระไพศาลวิสาโล ท่านไปรับอาจารย์กำพล อาจารย์กำพลนี่ขยับร่างกายด้านล่างเนี่ยไม่ได้ ก็เหลือแต่พูดได้ ทำอะไรได้บ้าง เป็นคนพิการ แต่เชื่อไหมว่าที่วัดป่าสุกโตที่นั่น อาจารย์กำพลเป็นคนที่ ปฏิบัติธรรมและคอยให้กำลังใจ คนดีๆทั้งหลาย ที่หมดหวังหมดกำลังใจ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เจออย่างชัดเจน มีโอกาสไปที่เชียงดาวเชียงใหม่ ขณะที่ไปวัดแห่งหนึ่ง มีคนเดินมาแล้วก็มาคุยด้วยบอกว่าแย่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แย่หมดทุกอย่าง แต่ก็ดีอย่างหนึ่งทำให้ฉันได้พบกับบางสิ่งบางอย่าง และฉันรู้ว่าการที่มาปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆสำหรับชีวิตมันจำเป็นที่สุดเมื่อวันที่ประสบ กับปัญหาในชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าความรอดมาเริ่มจากจุดเล็กๆ การมาฟื้นฟูจิตใจของพวกเราเองแต่ละคน เราต้องใช้คำนี้นะ เวลาที่เราดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตที่เจริญชีวิตอยู่ในพระอาณาจักรของพระเจ้า พระอาณาจักรของพระมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ในสมัยก่อน เนื่องจากชาวยิว ไม่ได้ให้เกียรติคนที่เป็นเพศหญิง ผู้ชายเนี่ยยิ่งใหญ่มากเหลือเกิน แต่เมื่อ พระเยซูเจ้ามา พระเยซูเจ้าเปลี่ยนคนที่ไร้ค่าในสังคมชาวยิวให้กลายเป็นลูกพระ มีศักดิ์ศรีไม่แพ้ใครทัดเทียมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา พระอาณาจักรของพระเจ้า เปลี่ยนจากคนที่อ่อนแอเจ็บป่วยให้ดี ในสมัยนั้นเวลาที่เป็นอาณาจักรโรมันเป็นกรีก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กเกิดมาดูก่อนเลย แข็งแรงหรือไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรงฆ่าทิ้ง แต่เมื่อคริสตศาสนาเข้าไป มีคนหลายคน นักบุญหลายท่านไปดูแลคนตาบอด มีคนหลายคนเปลี่ยนจากเป็นพ่อค้าค้าขายกลายเป็นผู้ที่แจกจ่ายยาเพื่อรักษาโรค มีคนหลายคนที่เปลี่ยนแปลงจากทำอะไรก็ไม่รู้กลายเป็นผู้ที่ไปสร้างโรงพยาบาล นี่คือพลังแห่งพระอาณาจักร เปลี่ยนชีวิตจากคนสูงอายุที่คล้ายเป็นเครื่องมือเก่าๆที่ไม่มีค่าเตรียมทิ้ง กลายเป็นคริสตชนที่มีคุณค่ามีศักดิ์ศรีตั้งแต่เกิดจนตาย ดังนั้นในชีวิตของพวกเราเองแต่ละคน ถ้าเราได้สัมผัสกับพระเจ้ามันเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่ง เปลี่ยนชีวิตจากเด็กสมัยก่อน ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะประกาศจะสอน สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าเด็กๆไม่ได้ต่างจากสตรีในสมัยนั้น ไม่มีค่า แต่หลังจากที่เป็นคริสตชน ลูกเป็นพระพรของพระเป็นเจ้า ดังนั้นหน้าที่ของพวกเราเอง ไม่ว่าเราจะเป็นใครเป็นเด็กเป็นใครก็แล้วแต่ เรามีพระพร และเรามีสิ่งต่างๆ พระเป็นเจ้าเองทรงดูแลเราอย่างดี คริสตชนจึงต้องดำเนินชีวิตตามความเชื่อมากกว่าตามที่ตาเห็น เรื่องต่างๆที่เราเห็นมันเป็นเหมือนกับภูเขาน้ำแข็ง ไอ้ที่โผล่ให้เห็นมันเป็นแค่นิดเดียว เสี้ยวเดียวเท่านั้น ดังนั้นในเวลาที่เรามองดูชีวิต สิ่งหนึ่งที่จะเห็นก็คือ เมื่อดำเนินชีวิตและเราเองพยายามที่จะยอมที่กลับมามองมองชีวิตของเราอย่างแท้จริง สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับ มนุษย์เอาชนะกันด้วยกำลัง อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าจะชนะพระ เราชนะพระด้วยการยอม ยอมสุภาพถ่อมตนลงวอนขอพระพร อย่าไปมัวใจดื้อใจแข็งกระด้าง พระเจ้าเปี่ยมพระเมตตา ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ มีครั้งหนึ่งหนังสือมันก็แนะนำ แนะนำบอกว่าเราเนี่ยลองวางกล่องสักกล่องหนึ่ง แล้วเราลองเขียนซิว่าสิ่งไหนที่เราไม่ได้รับจากพระเจ้า ในชีวิตของพวกเราเองหลายๆครั้งเราจะรู้นะ พระเป็นเจ้าไม่อาจจะไม่ได้มาอย่างที่ใจเราปรารถนา แต่พระองค์มาทันเวลาเสมอในชีวิตของพวกเรา แต่เราต้องมองด้วยสายตาแห่งความเชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็มองดูชีวิตของพวกเราก็แล้วแต่ เราจะมองเห็นและมองทบทวนย้อนไป เราพลาดหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะมัวแต่หลับ มัวแต่เฉื่อยชา เขาบอกว่าเมื่อมีอคติปิดตาไม่มอง ไม่รับรู้ความคิดใหม่ๆ ไม่เปลี่ยนแปลงกลับใจ ไม่คิดจะตื่น มันก็พลาดไปทุกอย่าง แต่เมื่อใดที่เราเองตื่นรู้ เราจะรู้ว่ามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ลำพังมนุษย์เองทำไม่ได้ แต่ไม่มีสิ่งใดที่พระผู้เป็นเจ้าทำไม่ได้ เมื่อเรามีความเชื่อ จึงไม่ต้องแปลกใจในชีวิตของพวกเราเองหลายๆครั้งในความจำกัดของมนุษย์ หลายๆครั้งก็ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้ศรัทธา ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ แต่พระผู้เป็นเจ้าเองทรงเมตตาเราอยู่เสมอ สอง เวลาที่บอกว่าเราพลาดหลายสิ่งหลายอย่างเพราะเฉื่อยชา แล้วโมเฉื่อยชาเราไม่ยอมคิด เราไม่ยอมไตร่ตรองให้แจ่มแจ้ง เราบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างรอไว้ก่อน ชีวิตต้องทบทวนเสมอในชีวิตของพวกเราเองแต่ละคน ชีวิตต้องทำให้ตื่น เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องตื่นจากเหตุการณ์ทั้งดีและไม่ดี ถ้าดีขอบคุณพระ ถ้าไม่ดี ลองมองซิว่าเพราะอะไร เขาบอกว่าคนเราหลายๆครั้งเนี่ยมันมีเวลาไปทะเลาะกับคนอื่น แต่น่าเสียดายไม่ยอมไปทะเลาะกับตัวเองบ้าง รู้ว่าอะไรที่ไม่ดี ทำไมไม่ดี และทำไมถึงจะดีให้ได้ ประธานาธิบดีของสหรัฐคนหนึ่งพูดอย่างชัดเจนเลยนะ บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตมนุษย์แต่ละคน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน คล้ายๆกัน มองดูก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นนักเรียน ความรู้สึกนึกคิดความอะไรก็แล้วแต่มันจะคล้ายๆกัน แต่เขาบอกว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่าไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มันมีความแตกต่างกันในแต่ละคน เราไปให้เวลากับเรื่องนั้น เราอยากเอาชนะไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนอื่นที่เขาแตกต่างจากเรา แต่นอกนั้นคนโดยทั่วๆไปก็มีสุขมีทุกข์ มีหัวเราะมีร้องไห้ มีหลายๆสิ่งหลายอย่าง ก็ ก็ไม่ได้ต่างกันอะไร แต่เราไปใช้กับแบบนั้น ดังนั้นเวลาที่เรามองดูก็คือว่าในชีวิตของพวกเรา วันนี้พระวาจาของพระเจ้าเองบอกอะไรกับเรา ถ้าเรามองเห็นก็อย่างที่บอกเมื่อเริ่มต้น อัศจรรย์ของเราเมื่อเราเองสวดภาวนา เรารับอัศจรรย์ และต้องจำภาพนั้นไว้เสมอ แล้วก็อย่าลืมอย่าละทิ้งจากภาพนั้น พระอยู่กับเราในเวลาสุดท้าย ดีแค่ไหนรักแค่ไหนก็แล้วแต่ ตายแล้วก็อยู่กับพระเท่านั้นแหละ หรือแม้กระทั่งเห็นชัดเจนที่สุดเวลาเจ็บป่วย คนที่เฝ้าได้ดีที่สุด และเขาบอกชัดเจนนะ ไปสังเกตดูในชีวิตก็ได้ อย่างพวกเรานี่คงจะดีหน่อย ถ้าเราไม่ได้ร่ำรวย เราพออยู่ สิ่งที่เราจะเห็นก็มีพี่มีน้องมาดูแล คนที่ไปเยี่ยมและมีข้าวของดีๆไปให้เยี่ยมแป๊บเดียวไปแล้ว ส่วนมากก็เป็นแค่นั้น แต่ถ้าเรามองและเข้าใจก็คือชีวิตจริงๆของพวกเราแต่ละคน ใครที่จะอยู่กับเราเป็นคนสุดท้าย แต่ตรงนี้ไม่ได้สำคัญเท่า อย่าไปคิดว่าใครจะอยู่กับเราเป็นคนสุดท้าย เพราะเรากำลังทำให้พระเป็นเจ้า เป็นเหมือนรีสอร์ทสักรีสอร์ทหนึ่ง เขาบอกว่าชีวิตจริงๆต้องให้พระเป็นเจ้าเป็นแหล่งแรกแห่งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแหล่งแห่งพระพร เป็นแหล่งแห่งพลัง เป็นแหล่งแห่งอะไรก็แล้วแต่ เป็นแหล่งแรกของชีวิต ไม่ใช่ที่พักสุดท้าย สิ่งหนึ่งที่เราต้องเห็นก็คือ ใช้คำภาวนา อย่าให้พระเป็นเจ้าเป็น ร้าน ให้พระเป็นเจ้าเองเป็น first resource ไม่ใช่ last resource ในชีวิตของพวกเราเองแต่ละคนวันนี้ ถ้าพระวาจาของพระเจ้าเอง เริ่มต้นตั้งแต่จดหมายกิจการกิจการพระสาวก พระเจ้านำเราในกิจการทั้งหลาย คริสตชนมีหน้าที่ติดตามด้วยความซื่อสัตย์ เพื่อให้ทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นตามช่วงเวลาของมัน ในชีวิตของเราทำหน้าที่ของเราเป็นคริสตชนก็ต้องเป็นคริสตชน และก็ทำหน้าที่ของเราอย่างซื่อสัตย์ ในที่สุดพระเป็นเจ้าเติมสิ่งที่เหลือ เราเองมีหน้าที่ออกแรงอย่างเต็มที่ ถ้าเราจำพระวาจาของพระเป็นเจ้า ที่หญิงตกโลหิตคนหนึ่ง ป่วยมาเป็นเวลานานหลายสิบปี สิ่งที่เขาออกแรงก็คือพยายามที่จะไปสัมผัสองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เหลือพระเป็นเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักษา ชีวิตของพวกเราก็ไม่ได้ต่างกัน ถ้าเราได้เริ่มตั้งแต่การออกแรงภาวนา เปาโลก็ทำหน้าที่เสริมสร้างพระศาสนจักรที่ทำให้มั่นคง และเข้มแข็งมุ่งไปหาพระเจ้า ชีวิตของพวกเราก็ไม่ได้ต่างกัน หน้าที่ของเราก็คือทำชีวิตให้เข้มแข็งด้วยความเชื่อในพระเจ้า และคริสตชนเองต้องกระตือรือร้น อย่าไปเฉื่อยใช้ อย่าไปเฉื่อยชาหลับไหล ต้องกระตือรือร้น สามารถช่วยเหลือแบ่งปัน ที่ไม่ใช่เพียงแค่ภายนอก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด มันก็คือชีวิตในฝ่ายจิตใจ ดูตัวอย่างที่ง่ายที่สุดก็คือบรรดาคนพิการ คนบางคนใช้มือไม่ได้ ก็ใช้ปากใช้เท้า วาดรูปบ้าง ซ่อมแซมเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้าง มีคนหลายคนแขนก็ไม่มีขาก็ไม่มี แต่กลายเป็นคนพูดไปได้ทั่วโลก ไปพูดให้กำลังใจคนอื่น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของพวกเราเอง มันเป็นเรื่องของฝ่ายจิตใจ สำหรับพวกเราที่เป็นคริสตชนก็คือมีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทำให้มีชีวิตมั่นคงเข้มแข็งอย่างแท้จริง ถ้าวันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือกิจการพระสาวกพูดถึงอปอลโล อปอลโลเป็นคนที่แสวงหาพระเป็นเจ้า แล้วเขาก็ได้รับบางสิ่งบางอย่าง หลังจากนั้นเขาก็ได้รับการเติมเต็ม จากอปอลโล อปอลโลที่สอนได้เรื่องพระเยซูเจ้า แต่ไม่มีพลังแบบอัครสาวก แต่เมื่อได้รับหันสถานได้รับพระจิตเจ้าแล้ว เปาโลสามารถทั้งสอนและทำอัศจรรย์ต่างๆได้เช่นเดียวกัน ถ้าคริสตชนเราไม่ดำเนินชีวิตด้วยความเข้มแข็ง เรายังอ่อนแอยากที่จะพบความสมบูรณ์ในชีวิต และความสมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่ สำหรับนักบุญออกัสตินพูดว่าจิตใจของข้าพเจ้าไม่สามารถพักได้ ตราบใดที่ไม่มีพระเจ้า ดังนั้นถ้าพระเยซูเจ้าพูดอย่างชัดเจนกับบรรดาศิษย์เช่นเดียวกันตามพระวรสารนักบุญยอห์น พระองค์ก็พูดถึงเรื่องของการสวดภาวนาวอนขอ และเป็นพิเศษสำหรับ สวดขอพระพรในฝ่ายจิต เพราะว่าถ้าจิตใจดี ชีวิตของคริสตชนเราเองแต่ละคน ถ้าเราสามารถเข้าใจคำนี้และพยายามปฏิบัติ เราจะรู้ว่า ถ้าชีวิตในเรื่องของพระเป็นเจ้า ในเรื่องของศาสนา ทำให้ดีที่สุดแล้วเรื่องอื่นดีหมด แต่ถ้าเมื่อใดที่เราเองไม่มีเรื่องพระ ไม่มีการปฏิบัติกิจในเรื่องศาสนาของเรา มนุษย์ปราศจากพระเจ้าคือความว่างเปล่า มนุษย์ วันไหนที่ไม่มีพระเจ้า วันนั้นมนุษย์อ่อนแอ ดังนั้นถ้าวันนี้พระเยซูเจ้าเองบอกว่าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาพระองค์ก็ประทานให้กับท่านในนามของเรา คำนี้ก็ตอบเราสั้นๆง่ายๆว่าเชื่อ และวางใจ ดำเนินชีวิตตามความเชื่อและความวางใจ วันนี้ขอพระเจ้าได้อวยพรพวกเราทุกๆคน สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพิเศษสำหรับการฟื้นฟูชีวิตของพวกเรา เป็นพระพรสำหรับทุกๆที่ที่เราอยู่ขอพระอวยพรเราทุกๆคน เชิญ